คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ทุกๆอาจารย์ คุณพ่อ ขอให้ได้แก้วดวงดี สาธุอนุโมทามิ ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาบูชาถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณแก้วสามประการ คุณพระอรหันตาเจ้าทุกๆพระองค์ ตั้งแต่5พระองค์ 7พระองค์ หมื่นพระองค์ แสนพระองค์ ล้านพระองค์ โกฏพระองค์ ทุกๆพระองค์ ถึงคุณปู่ฤาษีทั้ง108องค์ 1,009 องค์ ขออาราธนาถึงหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ตั้งแต่หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงปู่โต วัดระฆัง หลวงพ่อทองวัดราชโยธา หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อมีวัดมารวิชัย จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ขอบารมีอันยิ่งใหญ่ของหลวงปู่วรพจน์ เหยียบรถกระดกภุมมาเขมจาโร วัดสวนหินผานางคอย จังหวัดอุบลราชธานี ขอบารมีของหลวงปู่มั่นอาจารย์ฟั่นหลวงปู่ดุล ขอบารมีอันยิ่งใหญ่หลวงปู่หลวงพ่อ ที่เอ่ยชื่อก็ดีไม่ได้เอ่ยชื่อก็ดี ขอบารมีคุณครูบาอาจารย์ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันทุกๆพระองค์ ขอจงส่งศีลส่งดวงธรรม ส่งพลังจิต พระคาถาใดๆใน 84,000 พระธรรมขันธ์ 9 โกฏพระคาถา ตั้งแต่อาจารย์กกอาจารย์เขาอาจารย์เก่าอาจารย์เดิม อาจารย์สาอาจารย์คำพา อาจารย์หาอาจารย์เนียม ถึงอาจารย์ทรอาจารย์พรหมอาจารย์พร อาจารย์ทรอาจารย์พันอาจารย์จอม ถึงอาจารย์หันอาจารย์บุตร ถึงอาจารย์จันอาจารย์หำอาจารย์เมฆอาจารย์กาบ อาจารย์เก่ง อาจารย์นิน ลูกศิษย์ลูกหากราบอาราธนาหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ ตั้งแต่หลวงพ่อชาญ หลวงพ่อฟู หลวงปู่มีชัย หลวงพ่อสิริวัดตาล ขอจงสิทธิ ให้วัตถุมงคลชิ้นนี้ ขอพลังบารมีของดวงแก้วดวงธรรม ขององค์พระอรหันต์ที่มีมากมายกว่าเมล็ดทรายในทะเล ขอจงส่งศีลส่งธรรมมาประจุ ให้ดีให้แจ้งให้ใสให้สว่าง ด้วยพระคาถาดวงแก้วดวงธรรมด้วยเทิน นะเมตตา โมเมตตา พุทธเมตตา เมตตา ยะเม ตา พุทธังเมตตาธัมมังเมตตา สังฆังเมตตา
เมตตาด้วยนะโมพุทธายะ สาธุสิทธินังอัตตาปาริยันโทเทียไซเมเกียลายสมนังอโทปาริยันโตสเนียงกันโตรปันเทยเกียนอตายเกียนะขอนิมนต์องค์พระอรหันตาคุณครูบาอาจารย์เข้ามาท่องจิตท่องใจลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายพระปันพระคาถาถ้ำดวงแก้วดวงถ้ำขององค์พระอรหันตาที่ยิ่งใหญ่มากมายมหาศาลขอองค์พระอรหันตาโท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 พุทโธขึ้นมาทุกคนขึ้นมาพุทโธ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  โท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  โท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  สิทธินังตังปัญญาสุตะยะโรไทยเกียนะพัทโทเกียไซไมเกียนโทเกียนะ โรเทกันตังโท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 ยะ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  ยะ อนันตัง สิทธินังตังปัญญาโทเกียสาไทยโททัสสะยะโททัสสะเตโสโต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 โลหิตาโสภะคะวาโสภะคะวาโสภะคะวาโสนะโมพุทธายะพุทธังสรณัง โสทัสสะปัญญาโสตังเตยะสาโตปัญญาปัญโตเยสาปัญโตเยสา สิทธิยันโตปัญโตเยสา ปัญโตเยสา โน หยุด หยุด สาธุ พุทธเมตตา ธรรมเมตตา สังฆเมตตา ด้วยนะโมพุทธายะนะอุดโมอุด พุทธอุด ทาอุด ยะอุด พุทธังอุด ธัมมังอุด สังฆังอุด อุดด้วยนะโมพุทธายะนะร่ำรวย โมร่ำรวย พุทธร่ำรวย ทาร่ำรวย ยะร่ำรวย พุทธังร่ำรวย ธัมมังร่ำรวย สังฆังร่ำรวย ร่ำรวยด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ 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 อนุโมทามิ สังปฏิคา สังปฏิคา สังปฏิคาเอ้ย สังปฏิคาทานัง สังปฏิคาทานัง สังปฏิคาทานังเกิด ตัสสะ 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 สามิจี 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 อาอาอิอีอุอูเอโอ สาธุ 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 อนุโมทามิ สาธุ ขอมนต์ครูบาอาจารย์ทุกๆอาจารย์เด้อมาปกกระหม่อมจอมขวัญลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ผู้ได้เรียนธรรมทุกผู้ทุกคน ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมา ได้ทรัพย์ได้สินไปสร้างซื้อที่ดินถวายหลวงปู่หลวงพ่อมีใจเด้อขอได้เงินแสนเงินล้านหลั่งไหลหลั่งเล่เทมาคิดอันใดนึกอันใดขอให้เป็นเหมือนแก้วสารพัดนึก อยู่ในจิตอยู่ในใจอยู่ในกายของลูกศิษย์ลูกหาทุกผู้ทุกคนด้วยเถิด
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุผู้อยู่ก็มีชัยผู้กลับไปมีโชค